ในวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องราวของสาวชาวญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย โดยที่สาวญี่ปุ่นคนนี้ชื่อว่าแอน ซึ่งคอนเทนต์หลักของเขานะครับก็คือการทำวิดีโอเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ รวมถึงรีวิวอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ที่พัก เพื่อนำเสนอความน่าสนใจของแต่ละประเทศที่เธอนั้นได้ไปเที่ยว และก็ทำให้ผู้ชมที่ชมคลิปของเธอนะครับ อยากจะตามรอยท่องเที่ยวในประเทศนั้นๆบ้าง และหนึ่งในประเทศที่เธอเลือกมาทำคอนเทนต์ก็คือประเทศไทยของเรา โดยเรื่องราวของสาวญี่ปุ่นคนนี้จะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ โดยในวิดีโอนี้สาวชาวญี่ปุ่น เธอก็มาถึงประเทศไทยแล้ว และกำลังเดินทักทายด้วยรอยยิ้มที่สดใส บอกสวัสดีตอนนี้ฉันอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้ว ก่อนที่เขานั้นนะครับจะหันไปคุยกับคนไทยคนหนึ่งอย่างร่าเริง จากนั้นเธอเนี่ยก็พูดต่อว่าเธอจะอยู่กรุงเทพสามวัน ซึ่งตอนนี้นะครับเธอก็ยืนอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอตั้งใจที่จะมาหาซื้อเสื้อผ้าและอาหาร แต่เธอก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งสิ่งที่เธอสังเกตเห็นก็คือมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเยอะมาก ซึ่งสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็ได้สันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นที่นิยมมากๆในหมู่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปซื้อสินค้าในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ และเมื่อเลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้ว เธอเนี่ยก็เดินกลับที่พัก จากนั้นนะครับในช่วงเย็นสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็ได้ออกมาจากที่พัก และมาเดินซื้อน้ำผลไม้ พร้อมกับเดินหาร้านอาหาร แต่เมื่อเธอเนี่ยได้เดินผ่านสะพานข้ามแม่น้ำคลองแสนแสบ ก็ได้มองไปเห็นเรือกำลังแล่นอยู่ในแม่น้ำ จึงได้หยุดมองและบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก หลังจากนั้นก็ได้เดินมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหาร ซึ่งเมื่อเธอเดินไปถึงแล้วนะครับ เธอก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีของกินและร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี แต่ในที่สุดนะครับ เธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นร้านข้าวมันไก่ สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้เธอบอกว่าเป็นร้านแนะนำของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นรายอื่นๆ ที่พวกเขาเนี่ยเดินทางมาไทยในก่อนหน้านี้ พวกเขานะครับบอกว่าข้าวมันไก่ที่ประเทศไทยมันอร่อยมากๆ ทำให้สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้จึงได้มาลองกินข้าวมันไก่ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ลองสั่งข้าวมันไก่มากินดู เมื่อแม่ค้าเสิร์ฟอาหาร เธอก็บอกว่าข้าวมันไก่หน้าตามันดูน่ากินมาก และก็น่าจะอร่อยมากๆด้วย จากนั้นเธอก็ได้ลองชิมคำแรก เธอบอกว่ารสชาติเนี่ยมันดี เนื้อไก่นุ่ม ข้าวก็อร่อย เมื่อเธอกินข้าวเสร็จแล้ว สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้เธอก็ได้เดินกลับที่พักเหมือนเดิม จากนั้นในวันต่อมา เธอก็ได้เดินออกมาที่สวนลุมพินี เพื่อมาวิ่งออกกำลังกาย และในขณะที่สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอกำลังออกกำลังกายอยู่นั้น เธอก็ได้ทักทายกับคนแถวนั้นว่าสวัสดี ก่อนที่จะสอบถามผู้คนในพื้นที่ว่าสถานที่ออกกำลังกายแห่งนี้เสียค่าบริการหรือเปล่า และคนบริเวณนั้นนะครับก็บอกว่าไม่เสียค่าบริการ สามารถที่จะออกกำลังกายได้แบบฟรีๆ และเมื่อรู้แบบนั้น สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็ได้ออกกำลังกายอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะเดินไปหาซื้อของกิน ซึ่งเธอนะครับก็ได้ลองกินขนมครัวซองชิ้นหนึ่งและพูดคุยกับแม่ค้า ก่อนที่จะเดินกลับที่พัก ในขณะที่กำลังเดินกลับที่พัก สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้เธอก็บอกว่าขนมปังครัวซองเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก และก็ดูสดใหม่ด้วย รสชาติก็อร่อย ขนมปังยังร้อนๆอยู่เลย จากนั้นเธอก็ได้เดินกลับที่พักและเปลี่ยนชุด ก่อนที่จะออกไปข้างนอกอีกครั้ง เพื่อไปยังวัดอรุณและวัดโพ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทำให้สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอได้บอกว่าอยากจะลองใส่ชุดไทยถ่ายรูปวัดแห่งนี้ โดยที่กิจกรรมนี้นะครับ หรือว่าการใส่ชุดไทยถ่ายรูปในวัดเนี่ย ก็เป็นที่นิยมมากๆ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวของชาวญี่ปุ่น จากนั้นเธอก็ได้เดินไปที่ร้านเช่าชุดไทยร้านหนึ่ง ร้านนี้เนี่ยนะครับก็มีชุดไทยเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะครับ เธอก็บอกว่ามียูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่น เดินทางมาเที่ยวและเช่าซื้อชุดกันบ่อยมากๆ และสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาเช่าชุดไทยเพื่อไปถ่ายรูปในวัดตามกระแสรีวิวของยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นคนอื่นๆ ซึ่งเธอนะครับก็บอกว่าชุดไทยเนี่ยเป็นชุดที่สวยมาก สมราคา โดยในร้านเนี่ยก็จะมีพนักงานคอยแนะนำชุดไทยให้กับนักท่องเที่ยวตลอด ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ชุดที่แมทช์กันกับสีผิวของแต่ละบุคคล ทำให้เมื่อนักท่องเที่ยวใส่แล้วก็จะออกมาดูดีมากๆ และเมื่อสาวชาวญี่ปุ่นได้ใส่ชุดที่ถูกใจแล้ว เธอนะครับก็บอกว่าเธอพร้อมแล้วที่จะไปถ่ายรูปกับชุดไทยในวัดอรุณ หลังจากนั้นนะครับชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็ได้เดินไปขึ้นเรือเพื่อข้ามฟากไปยังวัดอรุณ และเมื่อเธอเดินเข้าไปในวัด เธอก็ถึงกับพูดว่ามันน่าทึ่งมากๆ วัดอรุณเนี่ยเป็นวัดที่สวยงามจริงๆ ที่วัดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก และน่าจะเยอะแบบนี้ทุกวัน แล้วก็มีคนใส่ชุดไทยเที่ยวเยอะด้วย สิ่งนี้ก็ทำให้ชุดไทยเนี่ยไม่หายไปตามกาลเวลา กิจกรรมนี้ในอนาคตอาจจะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญในการท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยก็ได้ หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็ได้เดินเที่ยวชมรอบๆบริเวณวัดอรุณ ซึ่งเธอก็ได้ไปสะดุดตากับเจดีย์แล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก เธอบอกว่าเจดีย์ที่วัดอรุณแห่งนี้ มันทั้งสวยและน่าตื่นตาตื่นใจสุดๆ ซึ่งสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็บอกว่าในขณะที่เธอกำลังเดินรอบๆวัด เธอก็ได้เห็นว่า วัดเนี่ยมีการสร้างประติมากรรมมากมาย ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ไปจนถึงปรินิพพานเลย หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปที่สถานีต่อไป ซึ่งนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็บอกว่าในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เธอมีความสุขและก็สนุกมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ใส่ชุดไทยน่ารักน่ารักแบบนี้ จากนั้นนะครับ เธอก็ได้เดินชมวัดอรุณอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่เธอเนี่ยจะข้ามฝั่งกลับมาเพื่อหาร้านอาหาร ซึ่งในครั้งนี้นะครับนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่น เธอก็ได้ลองสั่งปูผัดผงกะหรี่ และข้าวสวยร้อนๆ โดยเธอบอกว่ารสชาติของมันเนี่ยอร่อยดี แล้วเมื่อเธอกินเสร็จ เธอก็ได้กลับที่พัก แต่ในระหว่างที่กำลังเดินกลับที่พักนั้น เธอก็มองหาร้านอาหารมื้อค่ำไปด้วย และในขณะที่กำลังเดินหาร้านอาหาร เธอนะครับก็ได้เดินไปเจอกับร้านบาร์บีคิวร้านหนึ่ง ก็เลยลองสั่งมากินหนึ่งไม้ ซึ่งเธอก็บอกว่าบาร์บีคิวที่ประเทศไทยเนี่ยได้เนื้อเยอะมากๆ มันมีรสชาติเผ็ดแต่ก็อร่อย ซึ่งนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็บอกว่าตัวของเธอนั้นมาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ยเป็นครั้งแรก ทุกอย่างที่นี่มันดูใหม่ไปหมดสำหรับตัวของเธอ และในตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เธอนะครับก็บอกว่าเธอจะนอนพักผ่อน และก่อนที่จะทิ้งท้ายไว้ว่าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ซึ่งนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอก็บอกว่าจะยังไม่กลับญี่ปุ่น และจะอยู่เที่ยวไทยต่อไป เพราะว่าชอบเมืองไทยมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของสาวชาวญี่ปุ่นรายหนึ่ง ที่เธอเนี่ยได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และก็ถ่ายคลิปแชร์ลงในช่อง YouTube ของเธอ และแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่นักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้โพสต์คลิปลงใน YouTube ก็มีหลายคนที่เป็นชาวญี่ปุ่น เข้ามาแสดงความคิดเห็นพูดคุย และก็พูดถึงประเทศไทยกันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นคอมเมนต์แรก เขาได้บอกว่าฉันเป็นคนทำงานกลางคืนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรก และได้ไปเที่ยวชมบาร์หลายแห่ง ดูเหมือนว่าพวกผู้ชายเนี่ยจะสนุกสนานกับการทำสิ่งต่างๆมากมาย และมันก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นในประเทศญี่ปุ่นเลย และความคิดเห็นต่อมาของชาวญี่ปุ่น ก็ได้บอกว่าชุดไทยเนี่ยเป็นชุดที่สวยงามมาก และความคิดเห็นต่อมาของชาวญี่ปุ่นก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันเองเนี่ยก็กำลังเดินทางไปเที่ยวในประเทศไทย ฉันชอบถนนสีลมของประเทศไทยมากๆ และความคิดเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าหากต้องการที่จะเดินเล่นในประเทศไทย เวลาที่ดีที่สุดก็คือตอนกลางคืน เพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยร้อนมากๆ แตกต่างจากที่ญี่ปุ่น แต่การเดินเที่ยวชมเมืองไทยในตอนกลางวัน ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่า ศูนย์อาหารและการช้อปปิ้ง เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยว และความคิดเห็นต่อมานะครับของชาวญี่ปุ่นก็บอกว่า ฉันคิดว่าสวนลุมพินีในประเทศไทย มีลักษณะคล้ายกันกับเซ็นทรัลพาร์ค โดยมีอาคารและเมืองอยู่ตรงข้ามสระน้ำ และมีร้านแผงขายอาหารที่ดูน่าจะอร่อย และความคิดเห็นต่อมาของชาวญี่ปุ่นบอกว่า ฉันเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทย บอกเลยว่าอาหารไทยเนี่ยไม่ว่าจะกินอะไรก็อร่อยไปหมด ฉันเคยปีนขึ้นไปบนยอดสูงสุดของวัดอรุณด้วย เมื่อก่อนเนี่ยจะมีทิวทัศน์อันงดงามให้ชม สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่าในตอนนี้นักท่องเที่ยวสามารถปีนขึ้นไปได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น และความคิดเห็นต่อมาของชาวญี่ปุ่น คนนี้นะครับบอกว่าฉันชอบดื่มน้ำทับทิมมากเมื่อไปในประเทศไทย แต่มันก็นานมาแล้ว น้ำทับทิมเนี่ยบรรจุในขวดขนาดใหญ่ เมื่อก่อนมีราคา ห้าสิบ บาท แต่ไม่รู้ในปัจจุบันนี้ ห้าสิบ บาทนั้นจะยังสามารถซื้อได้หรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่น ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และได้โพสต์คลิปลงในช่อง YouTube ของเขา แล้วก็คอมเมนต์ในวิดีโอของชาวญี่ปุ่นคนนี้ ที่ได้พูดถึงประเทศไทยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งหากชอบใจนะครับ หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ สำหรับในวิดีโอหน้านั้น จะเป็นเรื่องราวอะไรที่ชาวต่างชาติได้พูดถึงประเทศไทยอีก ต้องติดตามและรอรับชมกันต่อไปในวิดีโอหน้านะครับ เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ